สวัสดีค่ะนี่คือโรงเรือนเพาะเห็ดของโรงเรียนวัดน้ำผุดนะคะ
สวัสดีค่ะ
โดยมีคุณครูที่ปรึกษา ชื่อว่าคุณครูรุ่งรัตน์วรพันธ์ คุณครูวาสนาเสนี และคุณครูศศินันท์จันมุกค่ะ ส่วนหนูเด็กหญิงกมลลักษณ์แก้วสิทธิ์ค่ะ
หนูเด็กหญิงธนิตาชูทองค่ะ
ผมเด็กชายปนวัฒน์อ่านทองครับ
ผมเด็กชายณัฐวัฒน์อายุครับ ผมเด็กชายธนดลแก้วสิทธิ์ครับ
ก็ไม่มีคน นี่คือโรงเรือนเพาะเห็ดของโรงเรียนของเราค่ะ ก่อนหน้านี้ได้จำหน่าย 9,000 กว่าบาทค่ะ
รอบนี้เป็นรอบที่2จำนวน 200 ก้อน จำหน่ายไปแล้วได้ประมาณ 2,000 กว่าบาทค่ะ
แหล่งจัดจำหน่ายเข้าสู่โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนวัดน้ำผุดครับ
และจำหน่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดโค้งโค้งครับ
ขายให้กับผู้ปกครองและชุมชนและเด็กนักเรียนครับ
รอบนี้เห็ดยังเล็กอยู่เพราะเมื่อตอนเช้าเราได้เก็บไปแล้วค่ะ
วิธีการเก็บลูกเก็บยังไงคะไหนบอกคุณครูสิคะ เราต้องอะไรก่อนลูก วนวนแล้วก็ดึง ใช่ไหมคะ หลังจากดึงแล้วถ้ามีเศษแล้วน้องทำไงต่อน้องเนย ถ้ามีเศษอยู่ในปากจุกของมันลูกทำไงต่อคะเนี่ย
เราใช้ช้อนแล้วก็ล้วงออกมาค่ะ
ล้วงอะไรอะคะลูก ล้วงเศษใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ล้วงทำไมอะลูก
เพื่อจะไม่ให้เป็นราค่ะ
ล้วง อ๋อ
ละมดจะไม่ขึ้นค่ะ
ค่ะ มดก็จะไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ได้ส่งโครงการอาหารกลางวันหรือยังคะ
ได้ส่งแล้วค่ะ
กิโลคะกี่กิโล
3 กิโล
3 กิโล
3 กิโล
ค่ะ
ค่ะ
โอ้เยอะเยอะมากไหมคะ
เยอะ
เยอะ
เยอะนะคะ
มาก
วันนี้อันนี้ที่เหลือจากส่งเมื่อกี้เห็นผู้ปกครองมารับไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องเนยทำอะไรเหรอลูกหน้าที่ของน้องในโรงเห็ดนี้
บันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ
ส่วนน้องๆผู้ชายลูกทำอะไรคะ
ช่วยเก็บเห็ดครับ
ถือถาด เก็บเห็ดโดยส่วนใหญ่เก็บช่วงไหนคะ
ช่วงเย็น
ช่วงเช้า
เช้ากับเย็นครับ
โอ้เช้ากับเย็น โอเค ความชื้นได้ยังคะของน้องเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
ถ้าไม่ชื้นเป็นไงบ้างเห็ดของลูก
เห็ดจะ
จะไม่โต
ไม่โตครับ
ค่ะ
ไม่โตหรือลูกไม่โตหรือไม่งอก
ไม่โตกับไม่งอกค่ะ
โอเคค่ะอันนี้ที่เหลือใช่ไหมคะเอาค่ะ
ค่ะ ผู้ปกครองคนไหนสนใจ รับเห็ดของโรงเรียนวัดน้ำผุดสามารถมารับโดยตรงที่โรงเรียนวัดน้ำผุดหรือทางเพจได้เลยค่ะ เห็ดที่เราได้มาในวันนี้นะคะ ก็จะมาตัดโคนค่ะ ใส่ถุงค่ะ ชั่งค่ะ
แล้วมีอะไรติดด้วยลูกนี้
สติกเกอร์ที่พวกหนูออกแบบเองค่ะ
สวยดีนะคะ แล้วไปไหนต่อคะเนี่ย
เอาไปขายจำหน่ายให้กับผู้ปกครองนักเรียนหน้าโรงเรียนวัดน้ำผุดค่ะ
คนอื่นซื้อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ซื้อทางไหนคะ
ทางเพจโรงเรียนค่ะ แล้วก็มารับโดยตรงได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย
หลังจากนั้นที่เราได้เห็ดไปขายนะคะ เราก็มาบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ ครูที่ปรึกษาและพวกหนูทุกคนขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่มาอุดหนุน